มันน่ากิน
อันอันอันที่ห่อไปให้
สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ผู้ใหญ่กินแล้วคือปากชมเลยถ้าถ้าผู้ใหญ่มาทานที่ร้านนี้จะทานแบบร้อนๆเลยนะคะใช่ค่ะมันจะมันจะได้ feel มากกว่าใส่ถุงไปกินที่บ้าน
โอเคโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวมีโอกาส
เดี๋ยวต้องให้พี่มาพาผู้ใหญ่บ้านมาทานที่ร้านนะคะเพราะพี่มานะ เนาะพี่มาโอ้พี่มากำลังจ้องอยู่
อะไรนะคะอะไรนะ
พี่พี่มาต้องพาผู้ใหญ่บ้านมาทานที่ร้านจะได้ทานร้อนๆเออ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ยังได้เลยเสร็จหรือยัง
เชิญค่ะ
โอ้วันนี้เหรอคะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวคงมีอาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวปิดอาหารตาม
วันใหม่วันใหม่
ใช่
สั่งค่ะใช่แต่วันไหนทานร้อนๆอ่ะอร่อย
จริงนะ
ห่อไปไม่ค่อยไม่ค่อยแต่
เป็นไงคะผู้ใหญ่นี่ขนาดห่อไปผู้ใหญ่ยังว่าอร่อย
ค่ะพอดีผู้ใหญ่ไม่
ถ้ามาทานร้อนๆอร่อยไหม
ติดธุระเนาะก็เลยห่อไปให้
ค่ะ
ก็อร่อย
ผู้ใหญ่ผู้ช่วย
ค่ะ
ค่ะ
กี่วันก็อร่อยนะครับ
เออ
ของมันอร่อยนะ
กินตอนไหนก็อร่อย
โอ้ยแบบนี้อยากให้มาทุกวันเลยค่ะ
ทีนะแต่กมลเนาะ จะมาลาองค์ปู่กลับ
วันนี้เหรอคะ
กลับประเทศเหรอคะ
ไม่ใช่ครับกลับไป กลับเพชรบุรี
กลับเพชรบุรีอ๋อเพิ่นอ๋อเพิ่นมาจากเพชรบุรีค่ะ
จะไปเรื่อยๆไงไป วัดหลวงปู่ศิลาไปวัดอะไรเพื่อจะไปเรื่อยๆพัก
อุ้ย
ค่ำไหนนอนนั่น
พี่พี่ พี่เขาขับรถเก่งมากเลยนะ
เก่งครับแต่ว่าเก่ง
อ้าวแกบอกแกขับรถมาโอ้ เมื่อวานนี้ได้เมื่อวานก่อนได้จอดใช่ใช่ใช่
อ๋อคือคุณณัฐกมลจะมานี่เหรอคะมาลาปู่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอนะ FC เรารอ
เชิญนั่งข้างในก่อนไหมคะ
อ๋อได้ได้
ที่ร้านก่อนค่ะ
เผื่อเผื่อผู้ใหญ่
ครับได้
อ่ะดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่ะผู้ใหญ่ดื่มน้ำเย็นๆก่อน
เปลี่ยนใจอยากกินข้าวข้าวเอาอะไรนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ข้าวกะเพรา
เชิญคณะกรรมการด้วยนะคะจ่าเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอา
เขาเขากินข้าวเลยอย่างไร
อ๋อเออเออ
มีมีอาหารตามสั่ง
พอดีกินแล้ว
ก็มีอาหาร
นะคะ
ก็จะไป
ตามสั่งอยู่ค่ะ
รับรับสักจานหนึ่งไหมคะ
กิน
เออใช่ใช่เราไม่ได้กินอะไรเลย
อ่ะนะเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยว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 
อ๋อ
โอ้โอ้
ควายฝูงใหญ่เลย
อ่า จะจะทานอะไรไหมจะจะได้สั่งข้าวที่ทำ
อืม
ค่ะ ข้าวหมูกระเทียมข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวสอง
อ้าว
ค่ะค่ะไม่มีหมูชิ้นข้าวข้าวกระเทียมไม่มีค่ะ ข้าวกระเทียมไม่มีเอาเอาข้าวกะเพราไหมคะ
ย่าที่ไม่เคยเห็นวัวนะตื่นเต้นจริงนะ อ้าววัวเรา
เยอะวัว
เราจะดูกะเพราก่อนเด้อพี่น้อง
ทำอะไรไว้ทำไมมันหลัง ลุก ยาก สาวอยู่ไหนเนาะ
ให้ใส่ กระทะ ได้ ข้าวนี้ เอาสาวรถไป ของไว้
จะเอาขาขึ้น
เออเออเออมาเอามาเอามา ไปตรงไหนเนี่ยไปตรงไหนนี่เรา
อืมเขาจะไปฟังน้อง มันจะทักเขา
หมูหมอสวย
เป็นยังไม่ล่ะ
เด็ดกะเพรา ถ้ามีสองเตาแก๊สก็ ใช้ได้
เอา ตั้งแล้วบ่
สั่งแล้วจ้า
จานอยู่ตรงไหนเนาะ
จานอยู่ข้างล่าง
เอาเอากระทะอันนี้ไหมหรือเอากระทะนั้น
เจ็ดจานเลยเนาะ
เจ็ดเจ็ด ลูกค้ามานั่งรอแล้วนะคะ เดี๋ยว
เอา วางทางไหนทางไหนนี่
เอา
เต็มเลยผู้เอ้ย
เอา
เต็มเสื้อเจ้าเลย
เอา ทางนี้แม่ครัวนะคะก็กำลังลงมือเออ
ไม่หันมาทางนี้ดิ เออ
ไม่ของ
โอ้โหจะเอาน้ำมันเอาน้ำมันก่อน น่าจะโดม เอาน้ำมัน
อันนี้อย่าทิ้งเยอะเขาจะเอาไปตำ
อืม
เขาจะเอาไปปัดเองเออ มันจะได้มีเยอะๆได้ไม่พอ
แป๊บนึงก่อน ต้องเข้าใจสวนะคะ
เรา ค่อยๆเรียนรู้ไปเราก็ เป็นได้ทุกอย่างนั่นแหละ
กะเพราไข่ดาวสี่
เนาะ แต่งตัวมาว่าจะเข้าสวนนี่
เอาเอาเอาไข่ดาว ไข่ดาวสองฟอง
อันนี้เราก็จะไปปลูกนะคะ
แค่นี้เออ เอาเอาเอา
ปักซำต่อ
ดาวไข่ดาวเอาหมูเนี่ยแหละ
โอ้เกิดอาการนะคะเมื่อ
ลูกค้า
ของแท้
ของแท้
ขอ
ไม่มีกลิ่นเลย
เปิดเปิดพัดลมก็ได้เปิดพัดลมก็ได้เปิดพัดลมก็ได้นะ
ลมมาทางนี้
พัดลมนะ
ของแท้ค่ะ
ของแท้ของ
เปิดพัดลมก็ได้นะดึงดึงนะ
นี่ก็ตักข้าวนะคะใส่จาน
ของแท้
โอ้โหข้าวนะคะ ข้าวมะลิ
มีไข่เจียวด้วย
โอ้นี่นะคะกะเพรานะคะน่ารับประทานมากเลยนะคะหอม นี่นะคะโอ้โหรวดเร็วทันใจเลย
ไข่ดาวสี่จานไข่เจียวสามจาน แม่ดา
จ้า ไม่ได้บังค่ะลูกค้ามาพอดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ เจ้าภาพใหญ่มาอีกแล้วนะคะคุณณัฐกมลนะคะ นี่นะคะไปเดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ
นุ่มไข่สี่ลูก สี่ลูกพอไหม
นะ
จานเดียวสี่สี่ลูกก็ได้ เอาทีละลูกเดียวทีละลูก
ได้ได้
อ้าวไม่เขาไม่ได้
เอามาเอามา
ไข่เจียวไม่ได้ใส่ไข่ดาวไม่ใส่เจียว
ไปค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทีนี้
ก็เมื่อกี้ใส่กันหมดเลย เอาใส่เจียวเหรอ
ไม่ไข่ดาวมันไปแล้วสี่จาน
เออนี่ก็ไข่ไข่เจียวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ดาวสี่จานต้องไปเสิร์ฟเลยแล้วก็ ไข่เจียวสามจานไข่จาน
เอาน้ำอันนั้นให้เลย
มา
มา
ทำน้ำพริกน้ำปลาคนนี้น้ำพริกน้ำปลา จะช่วยทำน้ำพริกน้ำปลาด้วย
เอาอันนั้นประดา
เอาปลาดายังไม่มีไข่
ยังไม่ได้ใส่ไข่เจียว
เอาไข่เจียว
ปลาดายังไม่มีไข่
เออ
ไข่เจียว
โอ้
ยังไม่ใส่ไข่เจียว
น่ะ
จะบอกว่ายังไม่ใส่
ยังไม่เสร็จ
เอาไม่มีช้อนยาว อ๋อช้อนมีช้อนยาวไหม
มีค่ะมีค่ะ
ช้อนยาวมีค่ะมีค่ะ
อ๋อมีแต่ยาวแบบยาวแบบซุปนี่เหรอ
อ๋อมีสั้นๆก็มีค่ะมีมีมี
ยาวเป็นคู่ของมันเลยน่ะ
ดีใจ
ก็มีช้อนยาวนั้นไว้
สาม
มันยาวแบบยาวแบบ
ไว้ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ยาวแบบ
มันมีอีกมันมีอยู่ในนั้นน่ะ
อันนั้นก็ไว้ตักก๋วยเตี๋ยวแบบรุ่นใหม่
นี่นี่นี่ยาวกินข้าวเนี่ยอันนั้นยาวตักก๋วยเตี๋ยว
ยาว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ